ความพ่ายแพ้เที่ยวนี้นี่นิดหนึ่งไม่ได้มาซ้ำเติมนะ
ครับ
ถือว่าเหนือความคาดหมายไหม
เอ่อเหนือความคาดหมายหลายๆคนนะครับ
เหรอ
อาจจะเหนือความคาดหมายท่านชวนหลีกภัยมากด้วย
เหรอตรังมีสี่คน
นะครับ มีสี่เขต
สี่เขต
แล้วก็ประชาธิปัตย์ได้มาแค่สองเขต
สองเขตครั้งที่แล้วหกสองแล้วเท่าไหร่
สามเขตได้สอง
อ๋อเที่ยวนี้สี่เขตได้สอง
ใช่ครับ
ขาดทุนนะ
เอ่อขาดทุนดีฮะ
<laughs>
<laughs> เพราะตรังประชาธิปัตย์เคยได้มาตลอด
อืม
การเมืองมันเปลี่ยนเยอะครับแล้วก็ ที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยเงินสดเนี่ย ตั้งแต่การเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยผมว่ามีผลเยอะนะครับเที่ยวนี้
โอ้โห จริงเลยจริงของจริงเลยใช่ไหมนี่
แต่ว่าที่น่าเสียใจคือน่าเศร้ามากนะคือบทบาทกกต
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า สภาผู้แทนราษฎร น่าจะทบทวนบทบาทของกกต
อืม
ผมชี้ให้พี่สำราญกับท่านผู้ชมเห็นนิดหนึ่งนะครับว่า
ได้ได้ฮะ
หน้าที่กกตตามรัฐธรรมนูญเนี่ยและตามกฎหมายก็คือต้องทำให้การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม
ใช่
ก่อนการหย่อนบัตรลงคะแนน มีเรื่องร้องกันร้อยกว่าเรื่อง
อืมใช่ใช่
อันนี้กกตแถลงเองจนบัดนี้ยังไม่มีการพิจารณาแม้แต่เรื่องเดียวนะครับ
ใช่ เออ
แล้วก็รับรองสสไปก่อน แล้วก็ยังไม่มีเรื่องใดเลย ที่ส่งศาลพิจารณาตามกฎหมาย
อืมอืม
ยังเก็บดองเอาไว้
อ่ะ
เรื่องเดียวที่ส่งคือเรื่องคุณพิธา
<laughs> โดนจี้โดนจี้
อันนั้นไม่รู้มันเหมือนกับว่า ตกลงกกตมีไว้ทำอะไรนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ผมว่าถ้ายังอยู่ในสภาพนี้กกตอยู่แบบนี้การเลือกตั้งไปแบบนี้ ป่วยการที่เราพูดกันเรื่องปฏิรูปการเมือง
คือสำคัญคำว่าสุจริตและเที่ยงธรรมนะ
ใช่ครับ
ต้องทำให้การเลือกตั้งบรรลุสิ่งนี้
ครับ
สองสิ่งนี้
เลยเลยทำให้คิดถึงกกตยุคแรก
อ๋อ
ยุคแรกนี่ผมว่าเขาเข้มข้น
ใช่
แล้วก็ทำให้ คำว่ากกตนี่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
อืม อันนี้เสียดายนะ
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากสำหรับการเมืองไทยครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้านะอืมเสียใจเงินสด
ครับ
มีอยู่จริง เกิดขึ้นจริง
ครับ
สะพัดไหมที่ตรังเนี่ย
ถามชาวบ้านได้ทุกคน
เหรอ
ครับ
แหม่ทำยังไงดี
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะต้องทำยังไง จริงๆแล้วควรจะเริ่มต้นจากการปฏิรูปกกตก่อนผมคิดว่าอย่างนั้น
โอเคปฏิรูปกกตนะ เออคือสมัยก่อนการเลือกตั้งนี่มหาดไทยก็ดูแลนะ
ครับ
แล้วก็หลายปีดีดักมาแล้วที่เปลี่ยนมาเป็นกกต
ครับ
ใหม่ๆก็เราก็แม่ถูก
คือคือองค์กรใดที่อยู่นานเกินไปเนี่ยมันจะมีการสะสมอำนาจแล้วมีการ
อืม
abuse หรือบิดเบือนอำนาจตัวเองได้
ครับ
มันก็ต้องปฏิรูปกันบ่อย
ดูประหนึ่งว่าไม่ค่อยพอใจสภาพการเมือง นะ
ๆครับ
มันยังไงที่บ่นหงุดหงิดตอนแรกเนี่ย แหมดูสภาแล้วเป็นไง
คือคืออย่างนี้ คือจริงๆเที่ยวนี้การเมืองน่าสนใจมากนะครับ
อืม
มันมีสองส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจ ประชาธิปัตย์เนี่ยเราอาจจะมองว่ามันมีเงื่อนไขหรือปัจจัยภายในทำให้เกิดแบบนี้
อืม
แต่ต้องยอมรับมันมาจากบริบทความเปลี่ยนแปลงของ
อืม
ของการเมืองภายนอกกระทบเข้ามาด้วยนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าปีหกหกเนี่ยเป็นปีที่น่าสนใจในทางการเมืองเพราะว่า
อ่า
สงครามสีเสื้อที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีสี่สี่โดยประมาณ
สี่แปดสี่เจ็ดอืม
มาถึงปีหกหกเนี่ยมันยี่สิบสองปีเข้าไปแล้วนะครับ
ยี่สิบปีเอาสองทศวรรษ
ปรากฏว่า <coughs> ทั้งสองทั้งสองข้าง มันมีการข้ามขั้วมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
อืม
ในยุคปีหกสอง พรรคเพื่อไทยนิยามตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็นิยามอีกฝ่ายหนึ่งว่าสืบทอดอำนาจเผด็จการ
อืม
แต่ปรากฏว่าหลังจากการเลือกตั้งปีหกหก ไม่มีลุงไม่มีเราเนี่ยกลายเป็นมีทั้งลุงมีทั้งเรา
กลายเป็นว่ามีลุงจึงมีเรา
มีลุงจึงมีเรา มันก็เป็นเป็นอะไรที่หักอก ฝ่ายกองเชียร์กันพอสมควรในตอนแรก
ทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งสองฝ่ายฮะ
เออ
มีมีมีประเด็นกันทั้งสองฝ่ายแต่พอถึงจุดนี้มันก็มีคนทั้งทั้งทำใจทั้งถูกบังคับให้ทำใจทั้งพยายามจะทำใจแล้วก็ทำใจไม่ได้นะครับ
อืม
แต่จุดที่น่าสนใจมันก็คือเอ่อ การข้ามขั้วมาร่วมกันทั้งสองสองฝ่ายนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ทางการเมืองนี้
เออ
อย่างไรในวันข้างหน้านะครับ
อันนี้อันนี้แหละเออ
ในในทางหนึ่งนี่ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองให้ผมวิเคราะห์เนาะ ผมก็คิดว่า น่าที่จะได้รับผลกระทบในทางลบค่อนข้างเยอะ
อืม
จากกลุ่มที่สนับสนุนตัวเอง มาตั้งแต่ต้นคือกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับ แต่ขณะเดียวกันในความ ถดถอยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันไปเพิ่มน้ำหนักให้ก้าวไกล
เหรอ
เพราะว่า ผมคิดว่าก้าวไกลนี่มาในฐานะที่เป็นตัวที่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
ในทิศทางทางด้านการเมืองด้วย คนหนุ่มๆสาวๆที่เข้าไปทำงานข้างในเป็นจำนวนมาก บทบาทของการตรวจสอบตรงไปตรงมา พูดจาชัดเจนฉะฉาน ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม
อืม
กล้านำเสนอประเด็นที่หลายคนไม่กล้าพูดมาก่อน
อืม
และ มีความเชี่ยวชาญในโลกโซเชียล
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าโลกโซเชียลเนี่ย มันอาจจะเป็นโลกที่ขนานกับโลกความเป็นจริงก็ตาม
ครับ
แต่คนยุคใหม่เนี่ย มีอายุในโลกโซเชียลเนี่ย แก่กว่าคนยุคในโลกจริงซึ่งมาเล่นโลกโซเชียลปัจจุบันได้อีก
ใช่
แล้วโลกยุคใหม่ก็ไปในทิศทางของโลกโซเชียล
อืม
ก็เลยกลายเป็นฉากทัศน์ทางการเมืองในผมคิดว่า น่าสนใจว่าถ้าสภาชุดนี้จบไปแล้ว การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร
อืม
ในแต่ละพรรคพรรคลุงยังจะไปได้ไหมทั้งสองลุง
อืม
เพราะลุงตู่ถอยไปแล้วอำลาแล้วลุงป้อมกำลังจะอำลาตำแหน่ง
เนี่ย ลุงป้อมก็
สส
ลาออกสสแล้ว
ประชาธิปัตย์เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดปีมีปัญหา
อืม
พรรคภูมิใจไทยจะไปต่ออย่างไร
อืม
พรรคอื่นๆจะไปต่ออย่างไรเพื่อไทยจะไปต่ออย่างไรก้าวไกลจะกลับขึ้นมาไหมหรือจะเผชิญอะไรหรือไม่นะครับ
อืม
ผมว่าไอเนี้ยน่าสนใจมากนะครับ กับสองเนี่ย ผมสดับกลับฟังเพื่อนๆสสในสภาซึ่งยังอยู่หลายคนเนี่ย
ครับ
เที่ยวนี้ก็บ่นๆว่าไอ้ดิวข้ามขั้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่านะสสแต่ละพรรคไม่ค่อยได้ตัดสินใจเองเท่าไหร่ มันเหมือนกับมีคนทำดีลมันแล้วเป็นคนซึ่งอยู่เบื้องหลัง
อืม
ผมก็ไม่รู้เขาพูดถึง <coughs> กลุ่มทุน
ครับ
ซึ่งอยู่เบื้องหลังพรรคการเมือง หรือพูดถึงขั้วอำนาจซึ่งอยู่เบื้องหลังพรรคการเมือง
อืม อืม
เป็นคนจับมือดีลกัน มันก็เลยทำให้ กลุ่มสสในพรรคก็ตัดสินใจตามนั้น
อืม
อันนี้มันถูกสะท้อนโดยโผของครม.ด้วย
ครับ
เช่นในหลายพรรคบอกว่า นอกจากสะท้อนขั้วอำนาจในพรรคแล้วเนี่ย ผู้สื่อข่าวเองก็รายงานว่าอันนี้คนของกลุ่มทุน อันนี้คนของกลุ่มทุนซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย การเมืองในอุดมคติเราว่าสสในพรรค ตัดสินใจกัน แต่เที่ยวนี้มันเหมือนกับมีกลุ่มที่มีอำนาจอยู่ข้างหลังซึ่ง
อืม
มันอาจจะสัมพันธ์กับความเป็นประชาธิปไตยเงินสดที่พูดถึงแล้วก็
ที่ที่พูดเนี่ยคือจริงๆเรื่องกลุ่มทุนเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีนะมันมีมานานแล้วแหละ
ลงทุนกันเยอะด้วย ครับ
แต่กำลังบอกว่าเที่ยวนี้พศนี้มันแสดงตนแสดงตัวชัดเจน
มันโจ่งแจ้งมาก
อ่าประมาณนั้นใช่ไหมอืม
มันโจ่งแจ้งมาก
อืม
ซึ่งซึ่ง ผมผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า
อันนี้ทำให้สสด้อยค่าไปเยอะ
ความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นเลยครับเหมือนที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ถูกด้อยค่าไป
ประชาธิปไตยระบบแบบตัวแทนแบบนี้ ถ้าสสไม่ได้ทำตัวอิสระพอทางความคิด
อืม
แล้วตกอยู่ภายใต้กลุ่มอำนาจหรือกลุ่มทุนในพรรคเนี่ย มันจะทำให้ด้อยค่าของความเป็นการเมืองแบบตัวแทนเนี่ยลง
อืม
กลายเป็นสสไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนผู้เลือก
อืม
แต่เป็นตัวแทนของกลุ่มขั้วอำนาจหรือกลุ่มทุน
อืม
ซึ่งในที่สุดเนี่ยมันมันเกิดความเสื่อมแน่นอนในที่สุด